อากาศร้อน แดดแรงก่อนจะออกจากบ้าน ทุกคนนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก ก็ต้องหมวกอยู่แล้วล่ะครับ วันนี้ผมมีหมวกมานำเสนอ เป็นหมวกลายพรางมีให้เลือกถึง สาม สี สาม แบบ หมวกใบนี้เป็นหมวกอัจฉริยะออกแบบมาแบบใหม่ ติดพัดลมได้ด้วย หมวกมีช่องให้ติดพัดลมถึง สอง ตัว แบตเตอรี่สามารถชาร์จงานแบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเอง หรือจะชาร์จกับไฟบ้านธรรมดาก็ได้ด้วย ถ้าใช้งานกลางแดดก็ใช้ทั้งวันไปเลยครับ หรือใครที่ต้องการแค่หมวกไม่ต้องการพัดลมก็สามารถเลือกในตะกร้าได้เลยนะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงลดราคา ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือได้
มาบอกพิกัดหมวกค่ะสำหรับหน้านี้เลยนี่ต้องเอาตัวนี้เลยค่ะ ไม่ต้องพกหลายอย่าง หมวกกันร้อนแถมพัดลมช่วยระบายความร้อน ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ มีช่องให้ชาร์จไฟฟ้าได้ค่ะ หมวกตัวนี้เหมาะสำหรับหน้านี้มากเลย เดี๋ยวดูเสื้อปิวปะ
I'm gonna.